คุณปู่ไพวงษ์เคียงข้างแอฟทักษอรน้องปีใหม่ เมื่อวานนี้เป็นวันแรก สวดพระอภิธรรมศพคุณพ่ออนุสรณ์ซึ่งเป็นคุณพ่อของแอฟทักษอร ป่วยโรคมะเร็งรักษาตัวมาเป็นระยะเวลานาน และจากที่เห็นแขกภายในงานก็มีด้านอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์ พร้อมด้วยคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์ และภูผาเตชะณรงค์ได้เดินทางมาร่วมงานด้วย ซึ่งงานนี้ทางด้านคุณปู่ไพวงษ์ได้โพสต์รูปภาพร่วมกับน้องปีใหม่ และแอฟทักษอร ซึ่งทางด้านคุณปู่ไพวงษ์กอดหลานสาวไม่ห่าง พร้อมได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า อาร์ ไอ พี คุณตาอนุสรณ์ คุณตาลาปีใหม่ไปสวรรค์แล้ว แต่งานนี้ทางด้านชาวเน็ตสะดุดรูปหน้าจอมือถือของคุณปู่ ซึ่งเป็นรูปหลานสาวคนโตอย่างน้องปีใหม่ในตอนเด็กนั่นเอง ซึ่งงานนี้คงต้องบอกเลยว่า เป็นหลานสุดที่รักของคุณปู่